ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ป้าแม้งนะคะป้าแม้งรีวิวปลาที่สระค่ะ
ตัวนี้โลกว่า
ปาด
ตอนนี้เท่าไหร่นี่2ตัวนี่ลูก
โลเกือบ2 ขีด
ก็ประมาณนี้นะคะปลา4 เดือนนะคะ แล้วก็นนก็มีจาระเม็ดด้วยนะคะ จาระเม็ดค่ะ
อาจจะเม็ดขึ้นช่างให้
งามนะ
ออก
ดูว้าวดูสิ ได้เท่าไหร่ลูก
ตัวนี้9 ขีดเกือบโล
โอ้
อีกนิดเดียว
เกือบโลค่ะ
ตัวนี้
ดู จาระเม็ดนะคะ
ตัวนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย ตัวนี้กี่กิโลเนี่ย
ดูอีกตัวหนึ่งลงช่างอีกตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว
ตัวนี้7 ขีด
ตัวนี้7 ขีดนะคะ7 ขีด
ถ้า 2 ตัวตัวเล็ก2 ตัว
สองตัวนี้เท่าไหร่
โล 2 โล3
โล3
ตัวนี้น่าจะตายแล้วมั้งน่ะ
เอาลงสนามเลย
ไม่ตายไม่ตาย
อันนี้เราจับโดย
ตกเป็ด
ใช้เบ็ดนะคะ เราเกี่ยวเบ็ดนาเราลงเบ็ด ดูสิ
เอาตัวนั้นดิ
เราน่าจะไปก่อไฟก่อน
ท้องไข่ไข่อะ
ท้องไข่
อันนี้เราเอาขึ้นมากินนะคะ
ท้องไข่มาก
อย่างนี้เราต้องรีบเอาขึ้นมา ขายแล้วเนี่ย
อันนี้น่ะท้อง
โอเคค่ะท่านผู้ชม
มันว่าตูนโลบ่
พอกันสร้างแล้วนั่นโล
เรียนนะ
หอดบ่
นึงหัวคือ8 ขีดนี่แหละ
มันนี่แหละทำนี่แหละกำลังทอด
โอ้ย
กำลัง ตอนนี้กำลังงาม
เพราะตัวน่ะสั่งแล้วตัวนี้
ตัวมันดึงเข้าหนึ่งเข้ามามัน
สองตัวโลกลัว
เข้า
โล2เห็นไหม
ปลานิ่นก็มันสีใหญ่คันมันอันเลี้ยงแต่ปลานิ่นบ่ คันเลี้ยงเนื้อเจียมนี่หลาย
ใช่ไหม
ถึกแล้วนี่ที่เลี้ยง
500
อ้วนอยู่เด้เนาะลุง
เพราะว่าเฮาหัวเฮาโปรตีนเลี้ยงเลย
ใช่
นี่คือว่าหัวอาหารปลาดุกนี่เลี้ยงนี่ปลานิ่นใหญ่เลย
ใช่ ใช่เลยใช่
แพงกว่ากันบ่หลายแต่ปลาใหญ่ไว้พร้อม
เออ
นี่เลี้ยงปลานิ่นมันต้องเอาหัวอาหารปลาดุกโลด
โหสุดยอดเลย
เ
ลูกก็ไปละติ
นี่
ลี้ยงปลา
ไปเอาในหัน
กินพืชนี่กับปลา กินเนื้อนี่เอาหัวอาหารปลากินเนื้อโลดแพงกว่ากันบ่กี่บาท ใหญ่ไว้พร้อม ไหนยังไหมครับ